น่าเสียดายที่หลายคนผิดหวัง หลายคนร้องไห้เพราะเงินของพวกเขา ในวันพฤหัสบดีที่วันที่ 20 เมษายน 2024 เจ้าชายแฮร์รีควรเข้าร่วมการประชุมที่จัดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสุดยอดด้านสุขภาพจิตตามที่เขาสัญญาไว้ เป็นธีมที่ใกล้เคียงกับหัวใจของเขา ซึ่งเขาเน้นเป็นพิเศษกับการเริ่มต้นธุรกิจที่ดีขึ้น น่าเสียดายที่สามีของเมแกน มาร์เคิลไม่ได้เข้าร่วมเลย แม้ว่าผู้เข้าร่วมจะต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงเกินไปเพื่อให้สามารถเข้าร่วมสุนทรพจน์ของเขาได้ และดูเหมือนว่าเขาไม่ได้เตือนใครเลย คุณต้องใช้จ่าย 1,600 ดอลลาร์หรือประมาณ 1,500 ยูโรเท่ากันเพื่อเข้าถึงกิจกรรม แต่น่าประหลาดใจที่ดยุคแห่งซัสเซกผู้โด่งดังอยู่ที่อื่นในเวลาเดียวกัน พวกเขาทราบในภายหลังว่าเจ้าชายแฮร์รี่ได้เข้าร่วมเซสชั่นเกี่ยวกับการรับมือกับแรงกดดันของโลกปัจจุบันและชีวิตธุรกิจสมัยใหม่ หลังจากที่บทความถูกแชร์บนเว็บไซต์ sussex.com ของเขา สื่ออังกฤษอธิบาย เจ้าชายแฮร์รี่ไม่ได้เน้นย้ำเรื่องข้อผิดพลาดในบันทึกนี้ แต่ได้พูดคุยถึงความเหนื่อยหน่ายในวิชาชีพกับแพทย์อดัม แกรนประธานศูนย์เพื่อวัตถุประสงค์และการปฏิบัติงานที่ BetterUp และเคลลี่โจน ผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคลของบริษัทเทคโนโลยีซิสโก้ พวกเขาโพสต์ท่าร่วมกันและแบ่งปันรูปถ่ายจำนวนมากเหล่านี้ทางออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องเซ็นเช็คมูลค่า 1,500 ยูโรเพื่อดูเจ้าชายแฮร์รี่ข่าวดีสำหรับดยุคแห่งซัสเซกก็คือการเป็นหุ้นส่วนของเขากับ Netflix ยังคงดำเนินต่อไป และราคาการสมัครสมาชิกก็สามารถเข้าถึงได้มากขึ้นเล็กน้อย Archewell Production บริษัทของคู่รักซัสเซกประกาศเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2024 ว่าพ่อแม่ของอาคีและลิลิเบตจะทำงานใน ซีรีส์สารคดีใหม่2เรื่องเราจะเฉลิมฉลองความสุขในการทำอาหารการทำสวนความสนุกสนานและมิตรภาพส่วนอีกประเภทหนึ่งจะเน้นไปที่โลกของโปโลมืออาชีพซึ่งเป็นกีฬาที่เจ้าชายทรงฝึกฝนมานานหลายปี